You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ช่อง glodsport ดอท คอม กันนะครับ พาเลซส่อขายเชลซี ยื่นข้อเสนอคว้าตัวไมเคิ่ล โอลิเซ่ เชลซี ทีมเงินถังของกรุงลอนดอน แวะเคาะประตูหน้าบ้านเพื่อนร่วมเมืองอย่างคริสตัลพาเลซด้วยการยื่นข้อเสนอขอซื้อไมเคิ่ล โอลิเซ่ ปีกทีมคริสตัลพาเลซไปร่วมทัพโดยมีแววว่าซอได้รับข่าวดี สื่อดังอังกฤษรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ว่ามาริซิโอ โปเชตติโน่นายใหญ่เชลซี ขยับตัวในตลาดนักเตะอีกรอบ ด้วยการยื่นข้อเสนอ สามสิบเก้า ล้านปอนด์หรือราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ซึ่งเป็นเม็ดเงินที่รวมค่า add-on แล้ว เพื่อติดต่อขอซื้อไมเคิล โอลิเซ่จากทีมคริสตัลพาเลซโดยทั้งสองทีมตกลงกันในเบื้องต้นได้แล้วด้วย ด้านฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจโอลิเซ่ซึ่งซีซั่นที่ผ่านมาซัดไปได้ สอง ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก สามสิบเจ็ด นัดเช่นกัน แต่เป็นเพราะพ่อค้าแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี มีปัญหากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังฉีกขาด และอาจฟิตไม่ทัน ลงบู๊ในต้นซีซั่น จึงทำให้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกลังเลที่จะร่วมล่าตัวดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเกิดในกรุงลอนดอน โดยมีคุณพ่อเป็นชาวไนจีเรีย และเลือกเล่นให้กับทีมเมืองน้ำหอมชุดเล็กตามสัญชาติของคุณแม่ อย่างไรก็ดีได้มีรายงานเสริมว่าแม้ทั้งสองทีมในกรุงลอนดอนจะตกลงกันได้ในเบื้องต้นแล้ว แต่อินทรีผงาดฟ้าจะขอพิจารณาเรื่องเงินค่าตัวนักเตะอีกครั้งก่อนตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้าย เอาละครับฤดูกาลหน้าไมเคิล โอลิเซ่จะย้ายไปอยู่กับเชลซีได้หรือไม่ก็โปรดติดตามมันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport ดอท คอม ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ